สวัสดีครับพี่น้องครับหลังจากที่เขาเอ็ดโค้งเรียบร้อยแล้วเมื่อนี้เขาจะทำการวิธีการไปเปิดพี่น้องครับเอ้ยสลองกันเรื่องไง นี่ครับของพ่อปลอมตัวนี้ เรียบร้อยแล้วพี่น้องมาเนี่ยเมื่อนี้จะไปเปิดแล้วพ่อ อาจจะได้ไปจุดไปอย่างเมื่อนี้ละเอ
นี่คือเรียบ้ร้อยแล้วครับ
ย นี่ครับพี่น้องครับแน่นอนขนาด
สมหนาแล้วครับ
โอ้สวยงามครับนี่ของพ่อปลอมเพิ่นโอ้
คือสีบางแก้วของ เต็มดีเลยครับ
งามขนาดเลยนะครับผม อันนี้ของพานปลอมอันนั้นของพานหาพี่น้องครับ ครับผมสุดยอดสุดยอดสุดยอด เยี่ยมเยี่ยม
เดี๋ยวกับพ่อได้เบิ้งแล้วครับ
จักหน่อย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 ครับผมนี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำกัน ต้องสลองซะก่อนมาเนี่ย
บักแก้วยาวคือเก่าแหละครับ
ครับ
คือข้อง รักษา ผมบอกแล้วว่าจะท่าผม
แต่ว่าท่านได้หัวใจว่าไผจะเป็นไผ เดี๋ยวไปเบิ้งกันมองตอนจูดดีกว่า
การท่าเนี่ยผมจะ เฮ็ดคือกัน
นี่ครับพี่น้องครับจับมือแล้วมาเนี่ยเดี๋ยวเจอกัน
ครับผม
เฮ้ยเอาสุดยอดครับพี่น้องครับ
ครับสำเร็จครับ
ไปเดี๋ยวเบิ้งนะพ่อเนาะมาเนี่ยไปพี่น้องครับเดี๋ยวจะไปจูดไปยังไงเบิ้งกันพี่น้องเนาะเฮ้ยนี่นะครับพี่น้องครับหลังจากที่ฉลองเรียบร้อยนะพ่อเนาะ
ครับ
ฟอนจะฟอนยองครับพี่น้องครับเรียบร้อยแล้วนี่คือใส่พันถามเอสใส่เอสอย่างเรียบร้อยแล้วเอสเองเลย อาจารย์ไปเบิ้งวิธีการต่อไปนะพ่อเนาะ
ครับ
วันนี้ก็จะทำวิธีเอาไปจูดวันนี้ครับพี่น้องครับ อันนี้ของคุณพ่อปลอมเนาะ
ครับไปแล้วครับวันนี้
บ่พลาดแน่นอน บ่พลาดแน่นอน
บ่พลาดครับ
<laughs> ไปพี่น้องครับวันนี้ไอ้เบิ้งพี่น้องครับวิธีการเนาะเฮ็ดจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ว่าของไผจะเป็นของไผมื้อนี้พอมื้อนี้มีเดิมพันพี่น้องครับเดิมพันโดยศักดิ์ศรี
คือ
<laughs> โอ้ยเดิมพันด้วยเงินเดิมทองแต่ว่าเดิมพันโดยศักดิ์ศรีพันปองกับพันถาครับพี่น้องครับ ไปพี่น้องไป
ถ้ารู้เลยนะ
เดี๋ยวจะก็รู้ว่าให้เป็นไผบ่ นี่ครับพี่น้องครับไป นี่นะครับพี่น้องครับเอ้ยสถานที่จูดได้พี่น้องนี่ครับผม ของทีมงานพาวิถีอีสานพี่น้องครับวันนี้ก็ได้ จูดให้พี่ให้น้องเบิ้งซื้อแหละครับพี่น้องว่าของไผ่ที่เป็นของไผ่ ระหว่างของพันปองกับพันถาครับพี่น้องครับวันนี้ก็เลย อย่างเบิ้งน้ำกันนะพี่น้องเด้อ นี่ครับ พันฟ้าบัดดีนะครับบัดดีแฟนคลับหน่อย
สวัสดีค่ะพันฟ้าวิถีอีสานค่ะ
อันนี้เด้ มาเก่งเลย ไปครับพี่น้องครับไปเลย คนละครับมองทีมงานภาพวิถีอีสานเท่าอันนี้เด้ครับ
สวัสดีครับผมพันเฟรมวิถีอีสานครับ
เอ้ยครับพี่น้องครับผม อันนี้คือ เป็นหัวคู่พี่น้องครับเป็นพื้น ว่าง่ายเป็นที่โล่งของบ้านดอนดูเฮาพี่น้องครับเฮาใส่พื้นที่ตรงนี้พี่น้องครับ ในการจูดแต่ว่าเราก็ต้องเบิ่งที่ทางล่มพร้อมเป็นไรครับพัน ล่มมื้อนี้เป็นไหนครับ เป็นพันบ่ไปได้บ่ เรื่องล่มเรื่องอย่างไปได้ครับกระแสล่มมื้อนี้เป็นตะจูดขึ้นได้บ่ ยังถือว่านิ่งอยู่มั้
มารถมา
ครับพี่น้องครับบริเท้าเนี่ยตวงนะพี่น้อง ครับมาหลังจากพื้นที่สลอง กันเรียบร้อยแล้วก็มาทำพิธีการจูดพี่น้องครับให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่ง ว่าจูดจังไดเอ็ดจังไดเนาะพี่น้องเนาะ
จูบแบบจังไดครับผู้สุขครับ
หืม หันมาบอกกับพี่น้องเพิ่นก่อนนะครับ
จุกจุกเอาไฟจุกเลยครับพี่น้อง
แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
อันนี้เขาเอิ้นว่าโคม
โคม
โคมลอย
โคมลอย
ครับ อันของน้องฟ้าเคยเห็นบ่
เคยเห็น
ยังบ่เคยจุดจักเทื่อ เดี๋ยวเราจะเบิ่งน้ำกันครับบัดนี้ เดี๋ยวนี้ครับวิธีการตวงน้ำมันอันนี้พรานฐาตวงเอง
ถ้าบ่ขึ้นดิ กูเฮ็ดมานี่จัวหัวกูหัว
โอ้โหจะรอดทำไรก่อนเนี่ยนั่นสิขาด บอกพญาพมกินตับได้เนี่ย
ปล่อยเดี๋ยวเลยจะปล่อยพร้อมกันเด้อ
ครับ
ปล่อยไปนำกันเลยไหม
บอกจากมันเบิ่งมันขึ้นหรือบ่ขึ้น
เบิดเดียว
ครับ เบิ่งซะก่อนเพราะว่าน้ำมันมีการตวงน้ำมันพร้อมบ่ครับพรานฐา
ตวงพร้อมแล้วครับ
ตวงนี่คือตวงแบบใดครับ ตวงนี่หมายความว่าตวงพอดีหรือตวงแบบคือว่าต้องผสมบ่
พอดี
สั่งน้ำมันครับ
เป็นการสั่ง ว่าไงวะนี่คือน้ำมันก๊าซ น้ำมันก๊าซผสมกับเบนซินครับพี่น้องครับอันนี้สูตรของพรานฐาเพิ่นตวงมาเรียบร้อยว่าต้องประมาณนี้อันนี้เข้ากันพอดีเพิ่นว่า น้ำมันก๊าซนี่เป็นน้ำมันแบบใดพ่อ
น้ำมันก๊าซนี่ มันเป็นน้ำมันอย่างไรก็น้ำมันก๊าซนี่แหละครับ
มันเป็นเบนซินบ่เป็นน้ำมันเบนซินหรือเป็นหรือว่าเป็นโซล่า
บ่เป็นโซล่าเลยครับ
บ่เป็นโซล่าบ่เป็นเบนซิน
เป็นโซล่าเหมือนเดิมครับ
แต่ว่าเป็นน้ำมันก๊าซ
เป็นน้ำมันก๊าซ
ผู้บางคนอาจจะไม่เข้าใจข้อมือเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินน้ำมันก๊าซคืออย่างโอ้ยอย่ามาใกล้กันอย่ามาใกล้กันเลย การเลย ครับพี่น้องครับเบิ่งวิธีการเนาะพี่น้องเนาะ เป็นว่าน้ำมันก๊าซผสมกับน้ำมันเบนซินพี่น้องเอา จากเบิ่งครับวิธีการตวงมีวิธีการตวงพร้อมตวงทำใดทำใด อันนี้ก็มี อันนี้ก็มีแต่เสี้ยนโค้มพี่น้องครับเดี๋ยวมาลองเบิ่งก่อน
ทีแล้ว ไปโยกโยกโยกไปปล่อย
ครับต้องเบิ่งที่ทางลมพร้อมครับพี่น้องครับ ต้องเบิ่งที่ทางลมพร้อมว่ามันจะลมไปทางไหนเนาะ พานผมเห็นไหนครับ ลมบ่แห้งทางไหนแล้วเนาะ ครับ ครับเอา
เอาขึ้นมาจูข้าง
ใจเย็นครับใจเย็นพานฟ้า พานฟ้ามักเบิงบ่
มักเบิง
มักเบิง
แต่ว่าบ่กลัว
บ่กลัวพร้อม โอ้มักเบิงแต่ว่าบ่กลัวแม่นบ่ น้องครับเบิ่งผ่านถามันเฮ็ดอย่างเรียบร้อยก่อนนะพี่น้องเนาะตัดแต่งดีๆมองใส่มันพี่น้องครับ แล้วจังเบิ่งขั้นตอนกันต่อไปนะพี่น้องเนาะบัดนี้เนาะ เอ้ยนี่ครับพี่น้องครับหลังจากเฮ็ดเรียบร้อยแล้ววันนี้กับวิธีการพี่น้องเนาะ ว่าต้องจัดก่อนพี่น้องครับคือจัดแบบใดพี่น้องครับเบิ่งน้ำกันเนาะ ครับผม
เอาลงอีกเอาลงอีก
คือจัดระเบียบมัน ครับพี่น้องครับจัดระเบียบ
มามามาลัดมา
เอา มาแล้ว ทีมงานเพิ่นครับพี่น้องครับ
ไปปอมจะไปจับหนุ่มไปยังกันโอ้ยไฟพ่มไหม ควายถิ่มมันออกไปทางพุ่นน่ะ
ยมไปรถมันขาด
<laughs>
ย้ำล้มก็ไปอ่ะปั๊บ
เนี่ยกระดาษจับออกไป
จะบอกไปดึงไปแล้ว
โอ้ต้องใส่กันจับหลายคนพอสมควรพี่น้องครับแต่ว่าต้องใส่น้ำมันตะก่อน
คมใหญ่เด้ครับนี่คมน้อย
แม่นบ่พ่อ
มึงออกไป
คมน้อยนี่มันจับหน่อยๆเพิ่นก็ได้
นี่ไหม
ครับผม มีการครับพี่น้องครับ เบิ่งกันพี่น้องครับว่า มีสูตรการใส่น้ำมันได้พี่น้องครับโอ้ นี่ครับผมคือใส่นี่พานถามันเองครับพี่น้องครับ
บ่
สูตรนี่คือสูตรของพานถามัน
ไม่ได้ใส่
อันนี้นี่แหละครับพี่น้องครับคือโค้มหาพี่น้อง นี่คือวิธีการใส่น้ำมันพี่น้องครับคือใส่จากข้างเทิง ไหลลงมาครับพี่น้องครับเดี๋ยวพวก บักนุ่นพวกไฟมันก็สิ ดูดน้ำมันไปเรื่อยเนาะ
มันไหม
ครับพันถาใส่ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ยใส่ประมาณจาก3 ขวด3 ขวดเอ็มร้อยบ่
3 ขวดครับ
ครับพี่น้องครับอยู่ประมาณ3 ขวดเอ็มร้อยนะพี่น้องเนาะ
โอ้กำลังดีเลยลมบ่แห้ง
ครับพอดีมั้งครับแบบนี้พ่อ
พอดีครับพอดีพอดี
เนี่ยครับพี่น้องครับคือเขาต้องมีการตวงการกะนะพี่น้องเนาะ
ช่วยผู้ช่วยมาจับความสอนเลยครับ จับตัวครับ
ครับพี่น้องครับเดี๋ยวให้พานถามันเติมน้ำมันให้มันเตรียมก่อนพี่น้องครับเพราะว่า
จับความสวยเลยครับโอ้
ใส่ทั้งเบิด3 ขวดครับพี่น้องครับ
พูดเหรอ ผู้ช่วยเขาก็มาจับซอยนี่ครับ
<laughs> ครับวันนี้ผู้ซอย เฮาพี่น้องครับ เพิ่นก็อยากมาร่วมนำพี่น้องครับมาถือว่าเป็นการสืบสานประเพณีของคนอีสานเฮาพี่น้องครับคือการเฮ็ดโคมไฟหรือว่าโคมลอยนะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องครับ ก็ต้องใช้หลายคนพอสมควรพี่น้องครับในการจับนะพี่น้องเนาะ นี่นะครับผมเพราะว่ามันเป็นโคมใหญ่พอสมควรนะพี่น้องเนาะเพราะว่าตามท้องตลาดนี่เฮาก็สิพ่อ โคมบ่ใหญ่พี่น้องครับผมเคยไปซื้ออยู่อันละ50 บาทนะครับพี่น้องครับ
มันใจมันใจ
มาจูด แต่ว่านี่มาลุ้นกันเบิ่งว่าพานเฮา อันนี้เป็นของพานหยังครับตัวนี้
อันนี้เป็นของพานฐาครับ
ของพานฐาแท้บ่แม่นของพานปลอมเนาะ
บ่ของผมอยู่พุ่น
ครับอันนี้ครับผมอันนี้เดิมพันสูงครับพี่น้องครับ เดิมพันสูงว่าท่านว่า เพราะว่าเดิมพันกับว่าเดิมพันเงินพี่น้องครับแต่ว่าเดิมพันด้วยศักดิ์ศรีพี่น้องครับ ระหว่างพานปลอมกับพานฐา
เป็นมาท้าผมไหมครับ
<laughs> ก็
ถ้าผมก็เอาแล้ว
เอ้ยโบจักซะแล้วแม่นบ่
ว่าจักไปแล้วเห็นว่าบ่ปากก็มาหยิกเอาหยิกเอาเนาะ
เนี่ยยาวเนี่ย
แทงให้ผมมาลุกขึ้นต่อยเลยเนาะ
<laughs> เราเบิ่งตะกอนจักสิขึ้นบ่ขึ้นบ่ได้รู้
แต่ผมก็บ่รับประกันผมเหมือนกันคือเอาไฟขึ้นไปน้ำกันทุกคนครับ
ครับเอาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับวันนี้ นี่ครับผม
ก็ง่ายๆต่างคนต่างมีไฟรถครับมื้อนี้
เบ้ยเราแม่เราพ่อ
ครับ
เอาพี่น้องครับยังมาลุ้นน้ำกันนะพี่น้องนะวันนี้นะ
โอ้ยปวดแขนกันมานั่นแหละ
โอ้ยปานาบาเซียนเก่าครับสารพันผมก็ได้บาเซียนโค้มเก่าให้ถือโค้มเท่านี้ว่าปวดแขน
คำเว้าลาว่า เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์มื้อนี้จับสมนี่กับปวดแขน
มันเรียนโคมกับไว้เกี่ยว
ครับ
มอเตอร์ไซค์เป็นเทียนโคม
เอ้ยนะเซียนโคมมันเอาไป พี่น้องครับยังเบิ่งน้ำกันนะนะ เดี๋ยวลองเบิ่งสักก่อนว่าโอ้ต้องมีการจัด ต้อง จัดระเบียบจัดอย่างดีๆครับพี่น้องครับ
เยี่ยมกำลังใจถูกครับพี่น้อง
แต่ว่า พันธาเพิ่นว่าเพิ่นได้ เพิ่นเคยมาบอกว่าเพิ่นได้อยู่อหย่างก็ครับได้แชมป์อยู่จะ3สมัย <laughs> แชมป์โคมว่าซั่นว่าอาจจะจังใดดอกอันแชมป์มันแน่หรือบ่แน่ได้ว่าก็เลยอยากลองพิสูจน์เบิ่งพี่น้องครับ
ตะกี้ครับตะกี้เป็น แต่ตอนนี้ก็บ่แน่กันแล้วครับ
จักจังไหน
มวยมันหลายค่ายแล้วซุมื้อนี่ครับ
อาจจะลืมมวยล่ะก็ได้เนาะอาจจะลืมวิชาล่ะก็ได้ว่า
ครับ คือ
มันได้
ห่างเหินกับเวทีมันก็บ่แน่นอนนี่ครับ
เบิ่งซะก่อน ครับก็คือมวยล่ะลองเบิ่งครับบ่ได้ตีกันแล้วบ่
โอ้ยบ่ได้ตีก็เตะบ่ขึ้นมาแล้วครับลองมึง
ครับยกขาเขาบ่อยากขึ้นอันนี้ก็สิคือกันบ่จักเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งครับมาเบิ่งนักเบิ่งซะก่อนเบิ่งซะก่อน
คือกัน ดูดไปพันถาผมมีไม่ขีดอยู่เด้อ
เดี๋ยวปานทีนึงนะ
<laughs> เดี๋ยวส่งๆมาสั่นว่าเอา จัดระเบียบแอวมาซะก่อนครับพี่น้องครับบัดนี้
สิสนใจเบิ่งอยู่บ่เนาะนี่เนาะ
ครับพี่ตัวใจก็กำลังเบิ่งรุ่นคือกันว่าของพันถาเป็นจังไดเนาะว่าซั่นว่า
เออ
ที่ เป็นตาอับอายขายขี้หน้าบ่หรือว่าสิได้หน้าได้ตากับมื้อนี้ล่ะครับพี่น้องครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ
มันสิเสียบโคมอยู่
ก็เรา
เนี่ยออก
ครับ แม่ เลยเขาฟังวิถีอีสานกับผม
เอาลงเอาลงเอาลง เอาโคงลงใส่
เอา ละบัดนี้
โจ
ได้แล้วพี่น้องครับเบิ่งวิธีการต่อไป
มันสิเสียน้ำมันสิเสียน้ำมันอยู่ขอบย้อนตาเที่ยว
อยู่บ่ไฟอ่ะ
โอ้โหมันสิใหม่กว่านี่ทั้งเนี่ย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 
โอ้ ย
โอ้ยผู้จูกับใบบ้างเลยเนาะ
เอาไปเด้อ
เอาแล้วบัดนี้เอา
โอ้ยหน่อยหน่อยหน่อย
ครับผม
เดี๋ยวผมได้มีสองแขนดิ
เอาแล้วพี่น้องครับ
โอ้ยมันใหม่กว่านี่ไหมลงไหมโค้งไหม โอ้ย ไป
เอาแล้วบัดนี้พี่น้องครับ
นี่
ไปแล้วครับ
กำลังดี
โอ้ยขึ้นมาแล้วเนี่ย คือตัวเสืออยู่เนาะพี่น้องเอาขวดกับพ่อขวดเอา วันนั้นได้ปล่อยพี่น้องครับโอ้ยอดีตของพานถาเลยพี่น้องมีจังหวะการปล่อยครับผม
เอา
โอ้ยนี่ครับพี่น้องครับโอ้ ทีหลีพี่น้องเฮ้ยไปแล้วมาเนี่ย
ไปแล้วสวัสดีครับพี่น้อง
โอ้โหนะครับพี่น้องครับไปแล้วพี่น้อง โอ้สมครับเพิ่นได้แซ่บไม่หลีครับพี่น้องพันถาเฮา พี่น้องครับเป็นไรครับพี่น้องครับสุดยอดปะครับ
สุดยอดครับพี่น้อง
ถือว่าพันปลอมไปไหนครับเอาเบิ้งไปตะก่อนเบิ้งตะก่อนพี่น้องคนน่ะ โโอ้ยพี่น้องเข้าไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ยโอ้บ่ให้เสียชื่อเสียงอีหลีครับสารพันถาเฮา โอ้ยขึ้นดีพี่น้องเขาเนี่ย อันนี้เล่นๆซื่อๆพี่น้องครับผมนะครับผม
ผมเลยสู่พานถาอะไรบ่เนาะบัดนี้เนาะ
เป็นไงครับพ่อ
พานถาไปก่อนแล้วบัดนี้
มั่นใจป่ะเนี่ย
มั่นใจกันครับ
มั่นใจกัน
ครับ
เอาลองมือครับพี่น้องครับผมนะครับผมพานถาขึ้นไปถึงโบ้แห้งขึ้นแห้ง ขึ้นไปเรื่อยครับพี่น้องครับขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยเบ้อปัดบังไฟพี่น้องมาเนี่ย เอาครับพี่น้องครับรุ่นน้ำกันเบิ้ง เออสวยงามนะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับเบิ้ง
ลาดแล้ววันนี้ครับ
เที่ยงเลยมาพ่อ
โอ้ยขึ้นแล้ววันนี้กายล้มแล้วดิครับเนี่ย
แสดงว่าผ่านมาครับแบบนี้
ผ่านแล้วครับผ่านล้มแล้ว
ผ่านล้มแล้ว เออสวยนะพี่น้องครับ ถ้าว่า
จริงครับ
ฮะเป็นไงครับ
ไอ้จริงๆครับ
ไอ้จริงๆก็ถือว่าผ่านครับนี่
ผ่านครับ
โอ้แต่ว่าขึ้นว่าสิตกไก่พอขึ้นว่า
บ่ไก่มันเลยหรอกครับ คือน้ำมันเฮาบ่ได้ ใส่หลายกับมันเลยคือว่า
เขาตวงไว้แล้วน้ำมัน
คือว่าเอาพอประมาณก่อน
ครับ
ไปเอาไหม ไปเอาไหม
คุณนะครับพี่น้องครับโอ้ยขึ้นสุดตาครับพี่น้องเอาเบิ้ง โอ้ยพี่น้องครับผมนะครับผมสุดหูสุดตาเลยพี่น้องครับ โอ้ยขึ้นเร็ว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 ขึ้นไปพี่น้องครับเอา จังมาเบิ้ง จังมาเบิ้งอันที่สองพี่น้องครับวันนี้ อันที่สองพี่น้องเบ้ยนี่ครับพี่น้องครับนี่ของพันปลอมพี่น้องว่าบ่ให้น้อหน้าตั้มตาดอกก็สั่นมา แต่ว่าจังมาเบิ้งน้ำกันวันนี้
เราจับพวกเลยชีปาลิต
โอ้แสดงว่าผ่านเลยนะครับเนาะ
ผ่านแล้ว
เดี๋ยวมาเบิ้งของพันปลอมพี่น้องครับ หมดแล้วครับผม กล้องมันซูมมาได้นะพี่น้องเนาะบ่เป็นอย่างครับพี่น้องครับเบิ้งเอาพุ่นละ เร็ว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 ขึ้นเลยพี่น้องครับเอามาเบิ้งของพันหาต่อพี่น้องครับวันนี้ เดี๋ยวพันถ่ายใส่น้ำมันพี่น้องครับตวงน้ำมันคือเก่า นี่ครับผมแต่พันถ่ายใส่น้ำมันก็พี่น้องเนาะ ครับพี่น้องครับอันนี้ของพ่อปอมพี่น้องก็ใส่น้ำมัน คือกันครับพี่น้องครับแต่ว่านี่ใส่หลายซ้ำกันบ่พอ
ซ้ำกันครับก้มซ้ำกัน
ประมาณเนี่ยสำคัญนะครับอันนี้จัดระเบียบครับพี่น้องเนาะ
บ่เห็นเลยบ่
นี่เราครับคนละ
จักอยู่ไส
สุดหูสุดตาเลยวันนี้
เสียแล้วเสียเลย
ครับวันนี้โดยลูกศิษย์เพื่อนครับพี่น้องครับพานรัด ทูเอสของพานปอมอันน้ำมันให้ว่าท่านว่า
ให้ลูกศิษย์ครับจัดการ
ให้ลูกศิษย์จัดการนะพ่อเนาะ
ปล่อยอีกเลย คือศิษย์มาเจ้าหัวแหวนเรียนมาแล้ว
เนาะ
ไปทีมเจียวก็ดู จับเลย
พานรัดโชว์ครับพี่น้องครับ
เอามาจับมาจับจะสิคิด จับผม
เป็นอย่างนอกมาไหน
โอ้มันสิล้นเหลือเกิน
สูตรได้เนี่ย
ดูดเขา
โอ้คือสิล้น
ปล่อยแม่ไปบ่จับเนี่ย
อยากล้นเอาควันมาซะก่อนพี่น้องครับผมนะบ่ทันได้จุดอันนี้นะครับอันนี้สูตรของ เพิ่นครับเนี่ย นี่สูตรของพ่อปอม
ครับ
สอนพันรถไว้เรียบสอนพันรัดไว้เรียบร้อยแล้ว
สอนเลยเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าพันถาประจูดเลยแต่ว่าเนี่ยเขาล้นทั้งใต้ซะก่อน เอาลงมาอีก
โจใส่อยู่ใส่มันเต็มดอกควนซ้ำนี่
มันซ่าว่าซั่นว่า บ่ได้ใจเพิ่นว่าเอาลงไปเลยครบความลงเลยเป็นหยัง
เอาจุดไม่คิดเลย
จุด โอ้อยู่ใจ เอาเลย
คิดให้นะคิดให้นะ
เอาเลยพี่น้องครับวันนี้ผมขออนุญาตจุดให้เพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องครับโอ้ โหพี่น้องครับบึ้มเลยพี่น้องไปเลยเอา ครับ
ตามดาวข้างกับแกวะ
หลุดน้ำกันพี่น้องครับวันนี้ของนี่ของพ่อปอมปล่อยเองมาสั่นมาโอ้ย
ตามจานดาวเทียม
เป็นส้มทะเลเถอะเนาะวันนี้เนาะเอาพ่อปอมเฮา พ่อปอมไปไหนเอาพ่อปอมไอ้เฝ้าไอ้เฝ้าไอ้เฝ้าโอ้ พ่อปอมก็ของก้อยเที่ยงเลยวันนี้ของพ่อปอม พ่อปอมเที่ยงเลยวันนี้เฮ้อขึ้นไปว่าพ่อปอม
ฮัลโหลครับเอา
<laughs> ทำไมเนี่ย ไม่เนี่ย ว้าว ว้าวว้าว โอ้เป็นไงครับพ่อปอม พลาดแล้วแสดงว่าเป็นไงครับพ่อปอมเนี่ย
แพ้ครับ
แพ้
กันใหม่คือแพ้
มันเกิดจากอย่างเหรอ
เอาใส่บ่ได้ครับ
เอาใส่บ่ได้
ครับ
บ่แม่นบ่เขารอจากรอไปถึงจากบ้านบ่
บ่แม่นโฟม มันเต็มที่สิขึ้นแล้ว
โอ
เว้ลามันโวบนี่ มันรัดเอว
แม่นบ่พ่อ
ครับมันรัดเอวของมัน
โอ้ก็เลยเป็นจังซี่
ครับ
กับบ่เป็นหยังสิแก้มืออยู่
มันแล่นเร็วโพด
<laughs> อันนี้เอิ้นว่าคุ้มแลนก็ว่าได้
มันเร็วโพด
ครับผมแต่ว่ากาถือว่าประสบความสำเร็จเขาเพราะว่าเฮาได้ให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
ครับ เฮ็ดไม่คือเก่า
เพราะว่ายังบ่ได้เบิดยามมันเด้เพราะว่าช่วง เว้างานไปเอ็ดไปฮอดช่วงออกพรรษา
ครับ
ประมาณเดือนหน้า
ครับ
ก่อนออกพรรษาเดือนนึงนี่แหละเพิ่นจะ ประเพณีจุดโคม
แม่นครับ
นะพ่อเนาะ
ครับ
ครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จเขา
ครับ
นี่นะครับพี่น้องครับก็ขอขอบคุณ แฟนคลับน้องพ่อเนาะ ที่เป็นกำลังอกกำลังใจครับทีมงานภาพวิถีอีสาน
ครับ
ครับพี่น้องครับการสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานของไว้สำนีก่อนครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ